สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะคะอยู่ที่เกมโรมาค่ายโจ๊กเกอร์น้องฟ้าเข้ามา ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทอ่ะมาเริ่มกันที่ bet สี่สิบห้า นะคะ ไป turbo auto สิบ ครั้งอ่ะมาเริ่มต้นที่ turbo auto กันไปเลยนะคะ โอ้โหดู มาสวยนะ แต่ขาดอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยไม่งั้นก็คำนวณละ นะคะ โบนัสลงมาสองตัวเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ พอได้ค่ะองุ่นไป โอ้โหเหยียบค่ะช่องแรกเอง องุ่นต่อ มีได้เบ็ดคืนนะคะ ครบแล้วสิบครั้ง สวยค่ะหกสิบ อืมเหยียบไปค่ะ ร้อยห้าบาทองุ่นมาต่อไหม สวยค่ะองุ่น คอมโบสามแล้ว อ้าว โลลงมา คอมโบสี่ค่ะสี่ free spin ดาบต่อดาบต่อช่องสามโอ้โหดาบไม่มาอ่ะสี่ free spin พอได้ค่ะ โอเคอยู่ นะคะ หมุนฟรีสี่ครั้งก็ work ค่ะ เลิศ โอ้โหสวยค่ะเหยียบไปสองร้อยแปดสิบห้าองุ่นนะคะ เหลือสาม free spin อ้าวเหยียบไปจ้าสามร้อยสี่สิบห้า รอบสุดท้ายสามร้อยสี่สิบห้าโอเคอยู่ ขึ้นมาห้าร้อยนะคะไปจ้ะ องุ่นไปเหยียบพร้อม เสียดายโลก องุ่นมา สวยค่ะโอ้โหดูดิโล่อะ อือหือ องุ่นต่อองุ่นต่อ ควายอยู่ข้างหลังหมดเลย องุ่นไปจ้าครบทุกช่องจ้าสามร้อยสามสิบแล้ว โอ้โหเร็วไปหน่อยไม่งั้นได้สี่ free spin อีก หกร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะ โหโบนัสสองตัวปรับไปขึ้นเจ็ดสิบห้านะ เหยียกต่อเหยียกมา เหยียกโอ้เหยียกไม่มา องุ่นไปแทนเหยียกมาตรงนี้เถอะ โอ้เหยียกไม่มา วายไม่มีประโยชน์จริงๆโบนัสสองตัว ครบทุกช่องห้าร้อยห้าสิบสวยๆค่ะโล่เต็มหน้ากันไปเลยทีเดียว เอาสิงโตต่อหกร้อยยี่สิบห้า ขาดมงกุฎอะ มงกุฎไม่มา ไปกันต่อค่ะ ใส่เทอร์โบหน่อย ร้อยยี่สิบห้าสวยค่ะ อ่ะกำลังโดดอยู่นะจ๊ะ โอ้หมุนยาวโอ้ยสวยค่ะสี่ร้อยห้าสิบครบทุกช่องไปเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะปรับไปขึ้นร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นพันสี่ร้อยสิบบาท bet ร้อยห้าสิบไปจ้ะ สวยค่ะองุ่นต่อ สามร้อยนะโอ้โห ได้เหยียบไม่ต่อนะ เหยือกองุ่น สองร้อยค่ะโลไป ครบทุกช่องพันห้าร้อยห้าสิบวิกบิน วิกบินไปจ้ะ สองพันเก้าร้อยสิบบาทอ่ะพอเลยนะมากับทุนห้าร้อยกว่าบาทนะคะบวกมาสองพันเก้ากำไรสองพันสี่เลยอ่ะกำไรเยอะมากๆนะวันนี้เล่นแค่นี้แหละนะมาเล่นให้ดูเราจะเน้นการค่อยๆปรับ bet นะคะเริ่มกันที่ bet แล้วก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะพอมันบวกขึ้นก็ปรับ bet ขึ้นไปนะแล้วก็สลับ auto สลับธรรมดาเอ้ยสลับเทอร์โบสลับธรรมดาบ้างก็มี auto เทอร์โบบ้างนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ